การอ่านสรุปความเป็นกระบวนการทางสมองอย่างหนึ่งที่ต้องใช้วิจารณญาณแยกแยะเรื่องราวออกเป็นข้อเท็จจริง ข้อคิดเห็น และข้อแสดงความรู้สึก หาเหตุผลและวินิจฉัยว่าส่วนใดคือใจความสำคัญ ส่วนใดเป็นพลความ จากนั้นค่อยหาสาระสำคัญหรือสรุปความของเรื่องราวทั้งหมด ดังนั้นนิสิตจึงจำเป็นต้องเรียนรู้วิธีการสรุปความที่ถูกต้อง และหมั่นฝึกปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอโดยนิสิตจะต้องมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องพื้นฐานของการอ่านสรุปความดังรายละเอียดต่อไปนี้ครับ ย่อหน้าคือข้อความตอนหนึ่ง ซึ่งประกอบด้วยประโยคต่างๆ เรียงลำดับต่อเนื่องกันโดยมีใจความสำคัญเพียงอย่างเดียว ในหนึ่งย่อหน้าจะประกอบไปด้วยใจความสำคัญ เป็นใจความหลักที่สรุปความคิดสำคัญของเนื้อหาในย่อหน้าไว้ทั้งหมด และส่วนขยายหรือพลความ ประกอบด้วยประโยคที่ช่วยสนับสนุน หรือขยายใจความสำคัญให้เด่นชัดยิ่งขึ้น โดยปกติแล้วจะไม่กำหนดว่าควรมีกี่ประโยค ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของเนื้อความภายในย่อหน้านั้นๆ จากแผนภาพจะเห็นว่า ย่อหน้าหนึ่งจะมีเพียงใจความสำคัญเพียงใจความเดียวเท่านั้น กล่าวคือ หนึ่งย่อหน้ามีสาระสำคัญเพียงเรื่องเดียว ดังนั้นการสรุปความจึงจำเป็นต้องทราบถึงลักษณะพื้นฐานของย่อหน้า เพื่อที่จะสามารถจับประเด็นสำคัญของย่อหน้าที่อ่านได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้น